ผักแพงแล้วก็เป็นราคาหากินยาก เฮามาปลูกผักกินกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาปลูกผักจ้าพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาปลูกผัก ไปเบิ่งกันว่าแม่ลำไพสิปลูกผักอีหยังได้แหน่ สิปลูกผักอีหยังกินแหน่จ้าพี่น้อง มะเขือเทศกำลังสวยเลยจ้าพี่น้อง ถืกปุ๋ยถืกฝน ผักกำลังโป่งกำลังขึ้นกำลังงามจ้าพี่น้อง แปลงนี้แม่ลำไพสิใส่คะน้า คะน้าเห็ดหอมจ้าพี่น้อง คะน้าเห็ดหอม สำหรับดินนี่แม่ลำไพย้ายมาจากแปลงเก่าที่ผ่านการปรุงมาแล้วจ้า ผ่านการปรุงมาแล้ว <coughs> ใส่ดินเก่าจ้าพี่น้อง ใส่ดินเก่า สิมีเพิ่มเติมก็คือเอาปุ๋ยคอกมาผสมอีกจ้าพี่น้อง เอาปุ๋ยคอก มีขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ก็ได้จ้า มาผสมคลุกเคล้าเขาอีก เพื่อเติมสารอาหารให้เขาอีกจ้าพี่น้อง แปลงนี้แม่ลำไพสิใส่สลัดจ้า ผักกาดหอม สลัดหรือว่าผักกาดหอมนี่ล่ะ ปลูกไว้อยู่ไว้กินจ้า พอได้อยู่ได้กินก็เอาจ้าพี่น้อง ไป อันนี้เป็นผักเขียว เขียวสอย ผักกาดสอยจ้าพี่น้อง ผักกาดสอย ผักเขียวน้อย หรือว่าผักกาดสอยบ้านเฮานี่ล่ะ ปลูกอย่างละแปลงละแปลง ไว้อยู่ไว้กินจ้าพี่น้อง แต่ว่าแม่ลำไพกินบ่ทันจักเทื่อเด้จ้าพี่น้อง ปลูกส่ำนี้แม่ลำไพก็ได้ขายคือเก่าล่ะ เพราะว่ากินบ่ทัน <laughs> อันนี้จะเป็นผักกาดกระจ้อนจ้า เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนเฮาสิลงมือปลูก แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งปุ๋ย แล้วก็เป็นปูนขาว ไปแนะนำปูนขาวให้เนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่ามือใหม่เพิ่นบ่ทันเคยปลูก เพิ่นบ่รู้จักว่าไปซื้อแปลจั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาไปเบิ่ง นี่ก็คือปูนขาวที่แม่ลำไพใช้เนาะจ้าเนาะ <coughs> เป็นปูนขาวที่ใช้ทางการเกษตรจ้าพี่น้อง แม่ลำไพจะชอบยกกระสอบมาแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ซื้อยกกระสอบแบบนี้จั่งจะได้ราคาถูกจ้าพี่น้อง สอบนี้อยู่ที่ 24 โลจ้า 24 โล แม่ลำไพซื้อมาแค่ 70 บาทเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเป็นโล เพิ่นขายโลละ 10 กว่าบาท บางหม่องนะจ้าเนาะ แต่ว่าหม่องอื่นก็จักสิขายจั่งใด แต่ว่าแม่ลำไพ บ้านแม่ลำไพเพิ่นขายเป็นโลก็โลละ 10 กว่าบาทประมาณนี้จ้า แต่ว่าถ้าเป็นสอบ ยกสอบแบบนี้คือสอบนี้ก็อยู่ที่ 24 โลจ้า แม่ลำไพยกบ่ขึ้นดอก สอบนี้ซื้อมา 70 บาทจ้าพี่น้อง ซื้อมา 70 บาท อันนี้จะเป็นปูนขาวนะจ๊ะเนาะ จะเป็นปูนขาวที่เฮาใช้ในการเกษตร ทางการเกษตร จะซื้ออยู่ที่ร้านเกษตรภัณฑ์จ้ะ เกษตรภัณฑ์ทุกอย่างก็คือร้านขายปุ๋ย ขายยา ขายไอ้พวกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ นี่นะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อตามนั่นล่ะจ้ะ ซื้อตามนั่นล่ะ ถ้าเฮาบ่ใช้หลาย แต่ว่าถ้าเฮาซื้อแบบนี้มันก็ถูกจ้ะ มันก็ถูก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ลำไพก็ใช้หลายจ้ะ ใช้อยู่เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิใส่พริกนำ สิพาพี่น้องไปใส่ปุ๋ยพริกนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็นี่ก็เป็นปุ๋ย ตัวนี้แม่น มื้อนี้แม่ลำไพใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 เอ้ย สูตร 16 88 จ้ะ 16 88 เพราะว่าแม่ลำไพหาซื้อบ่ได้ ปกติแล้วแม่ลำไพสิใส่สูตร 14-3-4 ดีสุดจ้ะ สูตรนี้บ่ดีปานใด แต่ว่าแม่ลำไพหาซื้อบ่ได้ หาซื้อบ่ได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นขาดร้านเพิ่นจ้ะ มันบ่มี ก็เลยใช้ เดี๋ยวเราสิไปปลูกกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถึงขั้นตอนการปลูกกันละ สำหรับขั้นตอนการปลูกแม่ลำไพก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แม่ลำไพจะหว่านปุ๋ยก่อน รองพื้นก่อนจ้ะ หว่านปุ๋ยรองพื้นก่อน ต่อไปแม่ลำไพก็สิโรยเมล็ดพันธุ์จ้ะพี่น้อง ก็จะโรยเมล็ดพันธุ์ แม่ลำไพก็ใส่มือเดียว ก็จะงอกแงกงอกแงกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะทนเอาเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ได้ประมาณนี้จ้ะ ซองหนึ่ง ซองหนึ่งก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ พอดีจ้ะ ถ้าเขาเกิดให้เฮาดีก็สิ ถ้าเกิดดีก็สิพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ก็สิพอดี ถ้ามันหนาหลายเฮาก็ค่อยแบ่งออกจ้ะ จั่งค่อยถอนออกไปใส่กระถางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม่ลำไพก็คิดว่าสิเฮ็ดแบบนั้นจ้ะ แม่ลำไพสิปลูก สิเอาไปใส่กระถาง สิแยกออกใส่กระถางเอาจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างที่แม่ลำไพหว่านนี่ โรยนี่คือคะน้ากับสลัดแม่ลำไพจะใส่กระถางนำจ้ะ แล้วสุดท้ายก็คือ ปรับสภาพฆ่าเชื้อโรคเชื้อราจ้ะพี่น้อง ปรับสภาพดินแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา เพราะว่าดินเฮาก็เป็นดินเก่า ถึงแม้นว่าดินเก่าดินใหม่แม่ลำไพก็คือขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวป้องกันไว้ดีกว่าแก้จ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยให้เขาเป็นโรคแล้วมันคือมันรักษายากจ้ะ เฮาต้อง มันรักษายากจ้ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นโรคแล้วมันก็รักษายาก เฮาก็ป้องกันไว้ดีกว่าจ้ะพี่น้อง ป้องกันไว้ดีกว่า เพื่อสิบ่ได้มีปัญหา เกิดปัญหาสิบ่ได้เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เฮาก็คือใส่แกบหรือว่าใส่ผู้ใดมีฟางมีหยังก็คือมาคลุมแล้วก็คือแล้วจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนการปลูกก็แค่นี้แบบนี้บ่ยาก ง่ายๆ สำหรับสไตล์แม่ลำไพเฮ็ดเกษตรบ่ได้ซีเรียส บ่ได้วิชาการอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้กินดอก เขาสิได้กิน ทีนี้ก็คลุมฟางหรือว่าคลุมแกบแล้วก็เฮาก็ดึงผ้าตัวนี้ลงคลุมไว้ก็คือจบจ้ะพี่น้อง หดน้ำแล้วก็ดึงผ้าคลุมไว้ก็คือจบ แล้วทีนี้ ขั้นตอนการต่อไปขั้นตอนการสำคัญก็คือ การดูแลรักษาเฮ็ดจั่งใดให้รอดพ้นจากหนอนจากแมลงอันนี้ขั้นตอนสำคัญเดี๋ยว แม่ลำไพสิมาอัปเดตเทื่อตอนผักเขาเกิดเขางามแล้วว่าเฮาสิรักษาแล้วก็ดูแลแบบใดเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือขั้นตอนการสำคัญแล้วจ้าพี่น้อง กว่าสิได้กินผักบ่แม่นธรรมดาจ้าในช่วงนี้แต่ว่าก็เฮ็ดแบบปลอดสารเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องไผ่ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้แล้วแล้วก็สิไปปลูกถั่วทั้งโซนทางปุ่นเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกเนาะจ้าเฮ็ดค้างถั่วแล้วก็ปลูกถั่วจ้าพี่น้องแล้วก็ย้ายดอกกระเจียวให้มันแล้วงานแม่ลำไผ่หลายอยู่จ้าช่วงนี้ สุดท้ายก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า ที่เขามาติดตามรับชม เขามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ลำไผ่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลำไผ่จ้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไผ่สิทำงานให้เสร็จก่อนจ้าพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะ